สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวบ้าน
ไหนคะบ้านเป็นยังไงเอ่ยว้าวน้องอิงเปิดบ้านได้ด้วยเหรอคะยังไงอันนี้เป็น ล็อกบ้านนะคะ ล็อกบ้านไปได้มาจากไหนคะบ้านหลังเนี้ย
ได้มาจากเท่าแก่น้อย
ได้มาจากเถ้าแก่น้อยอุ้ยสวยจังเลยอะดูสิ ไปถอยมาบ้านกี่ล้านคะเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
800 อุ้ยปิดไม่ได้
เปิดยังไงว้าวมีข้างในมีอะไรคะดูสิ ข้างในมีอะไรคะ อุ้ยอันนี้ล็อกอันนี้บ้านมีอะไรคะในบ้านมีอะไรคะ
ไม่มีอะไร
ไหนดูซิตั้งดีๆไหนน้องอิงติดสติกเกอร์อะไรบ้างคะ ติดสติกเกอร์อันไหนบ้างอะ
อุ้ย
อุ้ยไหนเอาสติกเกอร์มาดูสิคะ
อุ้ย
เอากุญแจให้แม่ก่อนค่ะ
เจ้าอีฉัน
กุญแจวางไว้แล้วถือสองมือค่ะไหนหนูติดสติกเกอร์อะไรบ้างคะ
หนูดีสเก็ตบอยกับ
อ๋อ
ติ๊กเกอร์เกิร์ล
Little Boy กับ Little Girl
นี่
เขามีเครื่องแต่งกายอะไรบ้างคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูสิคะ Little Girl เขาใส่อะไรบ้างคะ
ใส่กิ๊บ
ใส่กิฟต์มีอะไรบ้างคะเหมือนน้องอิงเลยเนาะ ยังไงอีกคะ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าชอบไหม อันนี้เลือกเองมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ใน A Little Boy เขามีอะไรบ้างคะ
เอามี ผิดด้านผิดด้าน มี บักเก็ต
มีอะไรบ้างคะ อันไหน
มีกระเป๋ามากระเป๋ามากระเป๋า
ค่ะ ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
มีปักเก็ต
โอ้เขามีที่ดึงเชือกด้วยนะ ยังไงอีกคะ ได้ของเล่นแล้วใช่ไหม
มาเบียดบ้างกัน
ชอบไหมมาเปิดบ้านดูสิคะ
ถ้าปิด อุ้ยปิดบ้าน
ปิดบ้านล็อกบ้านยังไงคะไหนขอดูในบ้านก่อนค่ะใหญ่ไหมคะ ขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมคะ ขอเข้าบ้านหน่อยนะคะ
เข้าไม่ได้
ว้าว
เข้าไม่ได้
อย่างนี้เอลซ่าเข้าได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะเข้าได้
ล็อกยังไงคะ โหกุญแจมหัศจรรย์ล็อกเองอุ้ยแม่เก็บให้ค่ะ
อุ้ย ตาถือจินต
เอาอันนี้นี่เอาอันนี้เอาดอกนี้ กุญแจจำเป็นกุญแจวิเศษอุ้ย
อุ้ย
มือเล็ก เอามือเล็กๆอ่ะ <laughs> วันนี้กินข้าวกับผักบุ้งหมดสวนหนึ่งเลยวันนี้คนเดียว กินหมดก่อนพี่ภูผา ผักบุ้งขายดีเลย
อุ้ย
ไหนคะ ปิดได้ไหมคะเปิดได้ไหมคะ
ปิด
ปิดได้ไหมคะโจรเข้าบ้านนะคะ
ฮะ
โจรเข้าบ้านนะคะ
ปิดได้
จนเปิดได้แม่ช่วยปิดไหมคะ
มาช่วยบิดเอง
อ่านปิดเองอ่านปิดเองปิดเอง เอากุญแจเจรถไหมมันถึงเบาหน่อยเอากุญแจรถไหม อันนั้นไงปิดได้แล้วนั่นไงนั่นไงก๊อกแล้วนั่นไงคะ
อ้าว
ปิดได้แล้วไงคะอ้าวมาแม่ช่วยไหนดูสิ
เด็ดเต็ม
เหมือนเดิม
นี่
เอาใหม่เอาใหม่ดูสิ
เหม็นเต็มอีกแล้ว
เหมือนเดิมไหนลองพยายามทำสิคะ อิงทำเองใช่ไหมคะได้ยังคะ ได้แล้วคราวนี้ได้แล้ว
มีร่างกายสองข้างมีตาสองข้าง
โอ้ยบ้านหลังนี้สวยมากเลยเนาะชุดก็ชมพูบ้านก็ชมพู สวย
หลังคาก้อนแชมพู
หลังกานี่เราเขาเรียกว่าชินนี่
ชิ้นนี่
ปล่องไฟ
บอกไว้
เดี๋ยวเราจะมาใส่เงินตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหนูบทเอ็มลูกหมูสามตัวแล้วก็ป่าโยนไปตัวนู้นแล้วก็ ควีนขึ้นมาเลย
ปีนขึ้นมาในปล่องไฟเลยใช่ไหมคะ ลูกหมู3ตัวหมูตัวแรกสร้างบ้านด้วยอะไรนะ
ซัมป้าด้วยไม้ซัมป้าด้วยประกอบ
โอ้ยเก่งมากแล้วตัวที่2สร้างบ้านด้วยอะไรคะ
ซัมป้าด้วย
ตัวแรกสร้างบ้านด้วยฟางหรือเปล่า แล้วตัวที่3สร้างบ้านด้วยอะไรคะ
ซัมป้าด้วยประกอบเอ็มประกอบด้านหลังใหม่
หลังใหม่ด้วยอิฐใช่ไหมคะ สนุกได้บ้านแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นกับเอลซ่าใช่ไหม
เอลซ่าจะบอกว่าว้าว เอลซ่าเข้าไปไม่ได้มันตัวใหญ่
เข้าไปได้ไหม
มันตัวใหญ่เอลซ่ามันตัวใหญ่ปิดไว้ปิดไว้
ไหน จริงปะ ปิดเลยค่ะเดี๋ยวได้หลอดน้ำมาแก้วน้ำอันใหม่รีวิวแก้วน้ำอันใหม่ซิพี่เขาให้มาอ่ะรีวิวให้น้ำให้แก้วใหม่ค่ะ
อุ้ย
ว้าวมาลุ้นกันก่อนสีอะไรสีอะไรลุ้นกันเร็ว อุ้ยสีชมพู
เบรกก่อน
เปิดก่อน
เบรกไม่ได้เบรกได้
ค่อยๆเปิดสิคะ
โอ้ยฉันไม่สาว
ดีมากคือแก้วโอเคเลยอะ โอ้โหสีชมพูอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ใช้แต่ของสีชมพูเลย เปิดยังไงคะอุ้ยมีหลอดน้ำดูดกินได้ด้วย หลังจากหลอดแล้วอีกด้านหนึ่งเขาไว้ใช้ยังไงคะ
ไว้แบบน้ำ
ไหนคะเปิดให้ดูหน่อยสิคะวิธีการใช้เขายังไงปิดป๊อก นี่ก็ไปซื้อไอติมใส่ได้สิคะใช่ไหม เปิดด้านนู้นสิคะเปิดอีกด้านหนึ่งสิเนี่ย ตักแรกตรงเนี้ย อุ้ย นี่ไงถือแล้วก็จิบกาแฟ ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วก็กินน้ำไปด้วย
หรือ เอ๊ะหรือจะเป็นชาไทย เป็นอะไรดีคะ
เป็นชาเขียว
เป็นชาเขียว โอ้ยดีเลยพี่เขาให้มา
ส่วนว่าไข่
ใช่ไหม วันนี้มาทำอะไรคะวันนี้
มารีวิวที่รถ
มารีวิวที่รถที่ไหนเนี่ย ตรงเนี้ยคือที่ไหนคะ
ที่ตลาด
ตลาดเหรอคะเอาใส่กล่องคืนสิคะ
อ้าวกล่องตรงไหนอ่ะปิดฝาก่อน
นี่ไงกล่อง อ่ะปิดฝาปิดฝาเองค่ะ ปิดฝา
เราทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง
ใช่ใช่ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เอ้ย อย่าพิน
ทะมัดทะแมงมากทำอะไรเด็กคนนี้ ทะมัดทะแมงมาก เก่งมาก
อีเขาไม่หาย
ให้แม่ช่วยไหมคะ
ทำเอง
ทำเองเหรอคะ จะทำได้ไหมเนาะ แม่ว่าแม่ช่วยไหม นิดนึงมา แม่ช่วยนิดนึง เราต้องเปิดปากถุงอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาแก้วใส่ค่ะ
น้องกินน้องอีเขาไม่หายไป
อย่าพึ่งค่ะ แป๊บนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะ จัดระเบียบมันปล่อยทางนี้ น้องอิงปล่อยทางนี้ เออ น้องอิงก็ดึง <laughs> ดึงมันไว้แล้วมันจะเข้ายังไงล่ะ เออ ใส่มันเลย ใส่จุ๊บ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  แล้วก็ใส่กล่องค่ะ ยังไงคะ ปิดยังไงคะ ปิดกล่อง เอ ทำได้แล้วเรียบร้อย เก่งมากค่ะ เอามาเก็บมา
มีอะไรอีกนะ
มีอะไรคะ
มีบ้านสองตัว
มีบ้านสองตัว สองหลัง อ่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ รีวิวจบแล้ววันนี้ บ๊ายบายก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อิงฟ้าจะมารีวิวอะไรคะ อิงฟ้า
แต่
พรุ่งนี้จะรีวิวอะไรคะ
บ้าน
รีวิวการทำกับข้าวไหมพรุ่งนี้ อยากทำกับข้าวไหม
จะทำบ้าน
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวบ้านเต่านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ